สวัสดีครับ ขอนำเสนอการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกครับ โดยทีมผู้วิจัยนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 ท่านนะครับผม เริ่มที่ รองศาสตราจารย์ ดร.จารุภาวิโยชน์นะครับ เป็นหัวหน้าผู้วิจัยครับ ดร.สวรรยายาแก้ว เป็นผู้ช่วยวิจัยครับ และผมอาทิตย์แสนใจศรีเป็นผู้ช่วยวิจัยเช่นกันครับ ผมจะเริ่มจากปัญหาหรือ pain point หรือความสำคัญของ การที่ทำงานวิจัยนี้ขึ้นมานะครับผม อาหารเพื่อสุขภาพในปัจจุบันนี้นะครับช่างน่าเบื่อเหลือเกินครับผมไม่อร่อยแถมบางทีเรายังต้องเสียเวลาเข้าครัวซึ่งไม่สะดวกเอาเสียเลยครับผม ครั้นจะต้องมองหาว่ามีขนมหรือมีของกินเล่นที่มีโปรตีนสูง เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ แถมยังดีต่อสุขภาพเนี่ยมันก็มีนะครับในท้องตลาดแต่ว่าเมื่อเราลองมาพลิกดูข้อมูลทางโภชนาการข้างหลังดีๆแล้วเนี่ย ปริมาณน้ำตาลสูงโซเดียมก็สูงแล้วก็ไขมันก็สูงอีกด้วยครับซึ่ง ไม่ดีต่อสุขภาพเอาเสียเลยครับแล้วก็คนที่ชอบออกกำลังกายแบบ weight training ในยิม ในปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะ ชอบรับประทานไก่เป็นส่วนมากนะครับซึ่งคนเหล่านี้ก็จะทำอาหารกินเองแล้วก็ต้มไก่กินเองซึ่งใช้เวลาได้ไม่นานครับผมก็จะรู้สึกเบื่อแล้วก็เริ่มหมด passion นะครับผมก็จะทำให้เลิกรับประทาน อาหารเหล่านี้ไปหรือว่า เลิกออกกำลังกายไปเลยก็ได้นะครับผม ซึ่งคุณรู้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเนื้อไก่นะครับผมก็เพราะว่าเนื้อไก่เนี่ยมีปริมาณของ branched chain amino acid ที่สูงกว่าโปรตีนในแหล่งอื่นๆนะครับผม ตัว branched chain amino acid เนี่ยก็จะไปช่วยในกระบวนการการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับผม ให้กับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับเรานะครับผม ผู้วิจัยนะครับจึงพยายามที่จะพัฒนาแล้วก็คิดค้นผลิตภัณฑ์อาหาร ที่อย่างแรกเลยก็คือต้องมีประโยชน์นะครับผมดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับผมแล้วก็ได้รับโปรตีนที่สูงเมื่อรับประทานใน1ซองนะครับผม ปริมาณไขมันโซเดียมแล้วก็ปริมาณน้ำตาลนะครับมี ในปริมาณที่น้อยนะครับช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องสะดวกแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยครับผมสะดวกในที่นี้ก็คือสามารถเมื่อถึงแม้ว่าคุณจะรถติดหรือว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็สามารถหยิบมารับประทานได้ เลยนะครับผม ซึ่งผลิตภัณฑ์นั้นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกนั่นเองครับซึ่ง ผู้วิจัยนะครับจะพัฒนาอาหาร เสริมทั้งสองแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับผมได้แก่ขนมอบกรอบโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกนะครับแล้วก็อาหารเสริมโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกแบบเม็ดเคี้ยวครับ โดยที่ เทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับผมก็จะเริ่มจากการที่จะนำเนื้อไก่ ส่วนอกนะครับ จะ แยกออกเป็น2วิธีนะครับก็คือจะ นำเนื้อไก่ส่วนอกเนี่ยไปต้มก่อนนะครับแล้วก็นำไป freeze dry นะครับผมแล้วก็จะได้ทำเป็นผงอกไก่นะครับผม ซึ่งผงอกไก่ที่ต้มสุกเนี่ยจะนำไปทำเป็น อาหารเสริมโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกแบบเม็ดเคี้ยวครับผมส่วน เนื้อไก่ส่วนอกที่ดิบนะครับผมแล้วก็นำไป freeze dry นะครับแล้วก็ปั่นเป็นผงนะครับส่วน ผงอกไก่ดิบเนี่ยครับจะนำไปทำเป็นขนมอบกรอบโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกครับผม โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับผมจะใช้เทคโนโลยีในการ freeze dry เนื้ออกไก่นะครับแล้วก็นำมาผสมกับส่วนผสมต่างๆนะครับผมแล้วก็อบด้วยเตาไมโครเวฟครับซึ่งเป็นการป๊อปขึ้นมานะครับผมจะ ทำให้ขนมอบกรอบเนี่ยมีลักษณะที่กรอบฟูนะครับแล้วก็ มีลักษณะที่น่ารับประทานนะครับผม ส่วนเทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมโปรตีนสูงจากเนื้อไก่ส่วนอกแบบเม็ดเคี้ยวนะครับผมก็จะใช้วิธีการ direct press นะครับหรือว่าการตอกตรงนะครับผม ก็จะผสมส่วนผสมต่างๆนะครับทั้ง binder นะครับแล้วก็ อกไก่แล้วก็ lubricant นะครับแล้วก็จากนั้นก็จะนำมาตอกครับให้เป็น รูปร่างหรือเป็นเม็ดนะครับผม ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ในลักษณะเดียวกันนะครับในท้องตลาดนะครับผลิตภัณฑ์ของผมนะครับมีปริมาณโปรตีนที่สูงกว่าใน portion size เดียวกันนะครับผมแล้วก็มีแคลอรี่โซเดียมในปริมาณที่น้อยนะครับและที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ของผมนะครับได้ผ่านการทดสอบทางคลินิกเกี่ยวกับการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในอาสาสมัครนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมโปรตีนสูงทั้งสองชนิดครับก็คือต้องขอจริยธรรมการวิจัยถึง6เดือนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยต่อของอาสาสมัครนะครับดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สามารถรับประทานได้แน่นอนครับ แล้วก็การดีไซน์การศึกษานะครับได้แบ่งออกเป็น3กลุ่มครับคือให้ทานขนมอกไก่ครับ แล้วก็ทานอาหารเสริมอกไก่แบบเม็ดเคี้ยวแล้วก็ทานเม็ดเปล่าครับคือไม่ใส่โปรตีนไก่เข้าไปนั่นเองครับผมแล้วก็วัดองค์ประกอบต่างๆของร่างกาย พื้นที่กล้ามเนื้อแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งผลที่ได้ก็คือ กลุ่มที่ได้รับประทานอาหารเสริมโปรตีนอกไก่นะครับผมก็จะมีปริมาณของ skeletal เปอร์เซ็นต์ skeletal muscle หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับผม นี่ก็เป็นผลจากการที่นำผลิตภัณฑ์นะครับไปทดสอบการยอมรับต่อผู้บริโภคนะครับจำนวน100คนครับผม ซึ่งก็คือจะ เป็นที่ ในขนมอบกรอบโปรตีนสูงจากเนื้ออกไก่นะครับผมก็จะ เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับผมก็คือจะมีสี ความกรอบแล้วก็รสชาติแล้วก็ความชอบโดยรวมนะครับที่สูงนะครับผมส่วนอาหารเสริมโปรตีนสูงอกไก่แบบเม็ดเคี้ยวนะครับผม ก็จะมีสีแล้วก็มี ความชอบโดยรวมนะครับที่มีคะแนนที่สูงครับผม ซึ่งผลิตภัณฑ์ของผมนะครับก็คือจะราคาประมาณ60บาทครับเนื่องจาก ผมคิดต้นทุนในลักษณะของ lab scale นะครับผมแล้วก็ถ้าในทางอุตสาหกรรมเนี่ยก็ราคาอาจจะถูกลงกว่านี้นะครับแล้วก็จะต้องขาย450 ชิ้นต่อเดือนครับถึงจะคุ้มทุนครับผม โอกาสในการเติบโตนะครับผมคิดจากจังหวัดที่เริ่มต้นที่จะขายก่อนนะครับผมแล้วก็จะขยายสู่กรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศครับซึ่งช่องทางก็จะมีการวางจำหน่ายตามฟิตเนสต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ โซเชียลมีเดียนะครับในการช่วยในการขายนะครับหรือว่าขายตาม Facebook IG อะไรประมาณนี้ครับผม กลุ่มเป้าหมาย หลักๆของงานวิจัยนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งก็คือผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็จะ มี ได้หลาย รูปแบบนะครับก็คือจะเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบ weight training หรือ strength training นะครับหรือคนที่รักการออกกำลังกายแล้วก็ชอบทานอาหารที่มีประโยชน์หรือคนที่เอาใจใส่ต่อสุขภาพนั่นเองครับผมซึ่งผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคเหล่านี้มากๆครับส่วนถ้าเป็นผู้ประกอบการนะครับก็สามารถนำงานวิจัย นี้ไปต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะ ใช้ระบบอินฟลูเอนเซอร์นะครับเข้ามาช่วยในการทำ marketing นะครับแล้วก็มีการโฆษณาเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มกำไรให้กับผลิตภัณฑ์นะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรครับผมที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการวิจัยนะครับผมขอบคุณมากครับ